นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และจัดทำแผนถวายความปลอดภัย ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติ ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดแพรคลุมป้าย เจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต และทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐิบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ณ วัดถ้ำกองเพล จังหวัดหนองบัวลำภู ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ในการเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ทั้งสองพระองค์มีหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี ในเวลา 16:20 น.จังหวัดอุดรธานีจึงขอเชิญชวนพสกนิกรชาวจังหวัดอุดรธานี ร่วมเฝ้ารับส่งเสด็จโดยให้มาพร้อมกัน